เรือที่ว่าอยู่ข้างบ้านพี่ปูนะคะ เขาก็ขับมาจอดตรงนี้นะทุกคน เป็นสัญลักษณ์ของ Göteborg นะจ๊ะ นี่ ก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องซื้อ biljett หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ biljett บัตรเข้าไปชมเรือหรือเปล่านะคะ ถ้าซื้อก็จะไม่ขึ้นไป แต่อยากอ่ะ <laughs> อยากขึ้นไปอ่ะ เพราะว่าปีนานๆจะมีแบบนี้ทีนะคะ ทุกคนก็อยากจะขึ้นไป แต่คนมันเยอะเหลือเกิน อันนี้เป็นเรือนะคะ เป็นเรือรับส่งฟรีนะคะ ไม่ใช่ฟรีสิ น่าจะเสียค่า biljett ละค่ะทุกคน นี่นะจ๊ะ อ้าว ใครที่จะข้ามฝั่งหรือข้ามฟากนะคะ นั่งเรือนี้ได้เนาะ นี่ Vägtrafik ไปแล้ว ทุกคนดูคน อันนี้คือคนที่จะรอคิวเพื่อขึ้นไปบนเรือหรือเปล่า แต่เราค่อยไปดูกันนะคะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้อ่า baby we go we go คนละ <laughs> โจรสลัด อยากจะเจอ <laughs> น่ารักมาก น้องเมาแดดด้วยเลย <laughs> อยากจะเจอ อ๋อ อันนี้เขามียิงปืนแล้วก็เอ่อเฟี้ยงไม้นะคะ เป็นการละเล่นของสมัยก่อนของ Göteborg เนาะ นี่ปืนใหญ่ เห็นปืนใหญ่ไหม คือทุกคนที่นี่จะแต่งตัวเหมือนเอ่ออะไรนะคะ ย้อนยุคอะ กับตรงกับตันน่ารัก กัปตันหิวข้าว เออ jättesöt อืมทุกคนแต่งตัวคือน่ารักมาก คือสวยมาก เหมือนเอ่อกัปตันแจ็คสเปโร่อะไรประมาณนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้น่ารักมาก อ๋อ ไอแถวนี้คือแถวที่ทุกคนจะต้องจองแถวนะคะ เพื่อขึ้นไปบนเรือ โอ้ย ต่อแถวบ่ไหวดอก ต่อแถวไม่ไหวค่ะทุกคนคะ คนเยอะมากนู่น โอ้ อันนี้เป็น เอ่อ ควีนนะคะ เขาเรียกอะไรนะทุกคน ลูกสาว ลูกสาวของกษัตริย์นะคะ โอ้ คนต่อแถวเยอะมาก เล่นค่ะ ซอมเมอร์ อ๋อ อันนี้เป็นของทหารนะคะ พี่ๆทหารเนาะ มี เราไปดูอาหารตากัน อันนี้ก็เป็นรถพยาบาล โอ้ย ผู้หญิงก็มี ผู้หญิงสวย เขาให้ลองนะคะว่า โอ้ เขาให้แบกดูนะคะว่าหนัก หนักเท่าไหร่ เขาให้ดูว่าทหารแต่ละคนต้องแบกอะไรประมาณไหนนะคะ โอ้ เป็นชอบแบกไม่ไหวเด้อ ตดแตก แบกปุ๊บตดเลย อ๋อ อ๋อ แดดก็ร้อนจริง เขามีอะไรตรงนี้อ่ะ ไม่ได้นะ เราต้องเดินให้ครบทุกซอกทุกมุม เฮ้ย มันมีทำเล็บด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ Andra här
Är det parkering? Hela den båten är parkering.
อ๋อ เฮ้ยเขาบอกแฟนชอบบอกว่าตรงนี้น่าจะเป็น boat โรงแรมเขาเรียกอะไรนะคะ โรงแรม เรือโรงแรม นี่นะคะ ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็น parkering ก็คือที่จอดรถทุกคน คือมันเลิศอ่ะ เดี๋ยวให้เขาเดินผ่านก่อน ไม่ผ่านเดี๋ยวฉันผ่านเอง นี่เป็นตึกที่คล้ายลิปสติกนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าลิปตึกลิปสติกนะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็เป็นเอ่อ Scandic Göteborg นะคะ ซึ่งที่ชอบมาปาร์ตี้เนาะก็จะมีตรงนี้นะคะ อันเนี้ยที่ชอบคิดว่ามันสูงสุดแล้วนะ เพราะว่ามีทั้งหมดอ่ะสิบเก้าชั้น แต่ว่าไม่สูงเท่าตึกที่ช่อเคยบอกว่ามันสูงที่สุดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรือ เอ้ย เป็นอะไรเขาเรียกอะไร เป็นสะพาน <laughs> ที่เห็นสี่สองอัน เอ่อ สี่อันนี้คือที่ยกสะพานนะคะ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบว่าสะพานแบบนี้แล้วก็จะเปิดอย่างนี้เนาะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้แบบนั้นแล้วค่ะ เวลามีเรือผ่านปุ๊บเขาจะยกสะพานขึ้นสูงเลย เป็นแบบนี้นะคะ เห็นน้ำแล้วชอบก็อยากจะหาหอย <laughs> หอยแมงภู่หอยนางรม นี่ โอ้ ชอบจัง ไม่ไหวทุกคนร้อนมาก ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามองศาหรือยี่สิบสี่องศานี่แหละค่ะทุกคน ร้อนจริงๆ อยู่ไม่ถึงอ่ะ คนเริ่มเยอะแล้วว่าเริ่มเดินไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วตรงนี้คือเข้าไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องให้เข้าไปนะคะ จะ จะคนที่จะเข้าไปต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเนาะ ซึ่งมันยังไม่ถึงเวลานะคะ สี่ร้อยปี มันก็จะเป็นแบบดีเจเปิดเพลงให้เราเต้นนะคะ คนที่อยากเต้นคือเข้าไปข้างในนะ แต่ว่าด้วยความว่าตอนนี้มันยังไม่มี มันยังไม่ถึงเวลาแล้วดีเจเขาก็ยังไม่มานะคะ คนที่จะเข้ามา คนที่จะเข้าไปเนี่ยโดนแอด โดนแอดออกมาหลายคนแล้วนะ ก็คือเหมือนว่าอาศัยแบบเดินผ่านแล้วก็ทะลุมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเอ้ยผ่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเราก็จะกลับบ้านแล้วเราเหนื่อยแล้ว คือคนเริ่มแออัดทุกคนแล้วห้องน้ำก็คือบางคนก็นิสัยไม่น่ารักเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่กดอะไรอย่างเงี้ย มันจะอึดอัดตรงนี้นิดนึงแหละ แล้วชอบก็แบบว่าถ้าร้อนมากๆก็จะกินน้ำเยอะ พอกินน้ำเยอะเข้าไปก็คือปวดฉี่บ่อย เนี่ยนิสัยเสียตรงนี้แหละค่ะ ไม่ไหว อยู่ไม่ไหวทุกคนดู คือพากันเข้ามานะยังกะมดอ่ะ ที่มาของคำว่ากองทัพคน ดูนะ เต็มสะพานเลย เราออกนะคะ แต่ว่าเขากำลังเข้ามานะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสิบนะคะ อยู่แค่ชั่วโมง อยู่แค่ได้แค่สองชั่วโมงเองชอบ ไม่ไหวร้อน ดูคน โอ้โห ยิ่งกว่ามัมมี่อีก เซลล์สมัมมี่ โอ้ my god เยอะมากดูบนสะพาน โอ้บ่ไหวบ่ไหวฮ้อนฮ้อน